ผู้จีโอได้เดินทางมาถึงเมืองแห่งสายหมอกที่มีชื่อว่าเอนโทสึผู้คนในเมืองนี้ดูไม่มีความสุขเอาซะเลย พวกเขาได้แต่เดินก้มหน้าก้มตาด้วยความเศร้าหมอง ทันใดนั้นผู้ว่าของเมืองได้ประกาศขึ้นหน้าจอว่าทางรัฐบาลเมืองเอนโทสึจะปกป้องผู้คนในเมืองจากกลุ่มเซนอม ขอให้ผู้คนทำงานกันอย่างวางใจได้เลย และได้มีชายฉกรรจ์คนหนึ่งเล่าถึงองค์กรเซนอมว่าเป็นกลุ่มคนชั่วที่แอบครอบครองและขายโอพาสระดับสูง พวกนั้นจ้องจะมาแย่งชิงโอพาสจากชาวเมืองที่ขุดพบ ทางรัฐบาลก็ทำเป็นอ้างว่าจะปกป้องเขาจากกลุ่มเซนอม แต่กลับบังคับชาวเมืองให้ทำงานขุดหาโอพาสกันอย่างหนัก ไม่เว้นแม้กระทั่งเด็ก ถึงผู้คนในเมืองจะพยายามหนี แต่ก็ถูกเฝ้าจับตามองจากรัฐบาล แถมกำแพงสูงในเมืองก็ยังเป็นอุปสรรคต่อพวกเขาทำให้ไม่สามารถหนีไปที่ไหนได้ จีโอและลูบี้รู้สึกแปลกๆ พวกเขาคิดอยากจะหนีออกจากเมืองนี้ แต่ดันไปสะดุดตากับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาล ทันใดนั้นก็มีเด็กหญิงคนหนึ่งที่ขว้างก้อนหินมาใส่เจ้าหน้าที่ จึงทำให้เจ้าหน้าที่ตรงเข้ามาจะทำร้ายเด็กผู้หญิงคนนั้น แต่จีโอก็ได้มาขวางไว้ ทางเจ้าหน้าที่จึงเข้าจับกุมจีโอ เหตุการณ์เริ่มชุลมุนขึ้น จีโอได้ต่อสู้เอาตัวรอดและพาเด็กผู้หญิงหนีรอดมาได้ นั่นจึงทำให้เขาแยกทางกับลูบี้กันไปคนละทาง หลังจากหนีจากเจ้าหน้าที่ได้สำเร็จจีโอจึงได้ถามเด็กผู้หญิงว่าทำไมถึงขว้างก้อนหินใส่เจ้าหน้าที่ของรัฐบาล เด็กผู้หญิงจึงอธิบายว่าพ่อแม่ของเขาป่วยอยู่แท้ๆ แต่ก็ยังถูกเจ้าหน้าที่บังคับไปทำงาน จีโอก็เพิ่งนึกได้ว่าเขาได้พลัดหลงกับลูบี้เสียแล้ว ตัดมาที่คฤหาสน์ของผู้ว่าเขาได้จับลูบี้เปลือยกายมัดไว้อยู่นั้น ดูเหมือนว่าเขาจะชอบลูบี้เป็นพิเศษ เลยยื่นข้อเสนอให้ลูบี้มาเป็นผู้หญิงของเขาเพื่อจะได้สุขสบายไปตลอด แต่ลูบี้ก็ปฏิเสธเพราะเธอก็มีความฝันของเธอ จะมัวมาเสียเวลาอยู่ที่แบบนี้ไม่ได้ ทันใดนั้นผู้ว่าได้เกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมาจากฤทธิ์ยาที่หมดลง เขาได้จับลูกน้องของเขากินเป็นอาหาร ตัดมาที่ฐานทัพของรัฐบาลสเตีย คอสกำลังสอบถามข้อมูลเบาะแสการพบเจอซาตานจากผู้ร้าย อี พี แรกอยู่